Zonepang สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะพาพี่ๆมาดูวิธีการ combo ระหว่างตัวระบบ Botpang นะคะ กับตัวระบบ chatbot ปังของเราค่ะ เรามาดูวิธีการ combo ของ 2 ระบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มยอดขายกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาเซตตัว broadcast ของเราก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความที่หนูเซตเอาไว้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ หนูจะใช้เป็นรูปภาพนะคะ ตัวโปรโมชั่น 10 10 นะคะ แล้วก็อีก bubble จะใช้เป็น card message นะคะ แล้วก็ bubble ที่ 3 เนี่ยจะใช้เป็นข้อความนะคะ ในส่วนของ card message นะคะ ตรงนี้พี่ๆสามารถเลือกสร้าง card message ได้นะคะ อันนี้หนูจะมี card message ที่สร้างเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เขาก็จะมาอยู่ในหน้านี้เลย แต่ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ ไม่มี card message นะคะ พี่ๆสามารถเพิ่ม card message ได้ โดยคลิกไปที่ปุ่มจัดการ card message ตรงนี้นะคะ คลิกซ้าย 1 ครั้งค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมี card message อยู่มันก็จะขึ้นโชว์แบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนไม่มีตรงนี้ก็จะไม่โชว์นะคะ เราก็มาเพิ่ม card message ที่ปุ่มเพิ่ม card message ตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นหน้า template แบบนี้นะคะ ระบบเราจะมี template สำเร็จรูปให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนเพิ่มนะคะ เราก็กรอกชื่อ card message ของเราให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถใส่รูปภาพนะคะ หัวข้อแล้วก็รายละเอียดนะคะ ตัวปุ่มกดเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้ด้วยเดี๋ยวหนูจะเพิ่มให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ใส่รูปภาพที่เราต้องการนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่หัวข้อของเรานะคะ แล้วก็รายละเอียดตรงนี้นะคะ ส่วนการที่จะทำให้มัน combo กันกับตัว chatbot ได้นะคะ จะต้องใช้เป็น card message นะคะ แล้วก็คลิกเพิ่มปุ่มตรงนี้ค่ะ การเพิ่มปุ่มนะคะ ให้เราเลือกเป็นปุ่มประเภทข้อความนะคะ คลิกเข้าไปในเลือกประเภทมันจะมีประเภทปุ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราเลือกประเภทปุ่มข้อความนะคะ และเราตั้งชื่อปุ่มตามที่เราจะดัก keyword ในตัวระบบ chatbot ได้เลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ ตรงนี้หนูอาจจะตั้งชื่อปุ่มเอาไว้ว่า รับโปรเซต1แบบนี้นะคะ เราจะเอา keyword ตรงนี้นะคะ ไปเซตดัก keyword ในตัวระบบ chatbot ปังกันค่ะ เมื่อลูกค้านะคะ เขากดที่ปุ่มรับโปรเซต1เข้ามาแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นการที่ลูกค้าเนี่ยส่งข้อความคำว่ารับโปรเซต1มาให้เรา แล้วเราก็เอาคำนี้ไปดัก keyword ในตัวระบบ chatbot ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น card message ที่หนูได้สร้างเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย หนูจะจัดโปรทั้งหมด 3 โปรด้วยกันนะคะ ด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ในรูปโทรศัพท์มือถือเราสามารถมาเช็ค preview ได้นะคะ ว่าตัว card message ของเรานะคะ เป็นในรูปแบบไหนก็สามารถเลื่อนเช็คตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะเช็ค bubble ของเรานะคะ ว่าเราเนี่ยได้ใส่ bubble ครบตามที่เราต้องการแล้วหรือยังนะคะ พอเซตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้พี่ๆค้างเอาไว้ที่หน้านี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกดเริ่ม broadcast นะคะ พอเราได้ข้อความที่ต้องการเสร็จแล้ว จากนั้นเราเข้าไปใน chatbot เพื่อเซตตัว chatbot กันค่ะ อันนี้นะคะหนูก็เข้ามาในหน้า chatbot เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น chatbot ที่เราได้ทำการสร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็น chatbot ที่ใช้งานในเพจเลยนะคะ เรามาเพิ่ม keyword ไปดักปุ่ม card message ของเรากันค่ะ การเพิ่ม keyword นะคะ พี่ๆสามารถคลิกที่ปุ่ม keyword ตรงนี้นะคะ เมนูที่ 2 ค่ะ พอเราเอาเมาส์ไปชี้มันจะขึ้นว่า keyword แบบนี้นะคะ คลิกซ้าย 1 ครั้งค่ะ มันจะเป็นการเพิ่มกล่อง keyword ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ คิดว่ามันใกล้ไปหรือว่ามันไกลไปนะคะ เราสามารถซูมเข้าซูมออกแบบนี้ได้นะคะ กดเครื่องหมายบวกคือการซูมเข้านะคะ กดเครื่องหมายลบคือการซูมออก แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ คือการดูภาพรวมทั้งหมดค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะทำการซูมเข้าไปนะคะ อันนี้เราสามารถเลื่อนได้แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ซูมเข้าไปในกล่องตอบกลับตาม keyword ของเรานะคะ คลิกซ้าย1ครั้งในกล่องค่ะ เขาจะให้เราใส่ keyword นะคะ การ set keyword นะคะ หนูจะนำ keyword ของปุ่ม card message เมื่อสักครู่นี้นะคะ มาใส่ใน keyword ของตัว chatbot นะคะ ก็คือปุ่มนี้นะคะจะเป็น keyword ของหนูนะคะ ของเราจะเซตกล่อง keyword ด้วยกันทั้งหมด 3 กล่องนะคะ แต่เรามาดูกล่องแรกก่อนนะคะ กล่องแรกจะเป็นกล่องรับโปรเซต1ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราใส่ keyword ไปได้เลยนะคะ รับโปรเซต1แบบนี้นะคะ พอใส่1 keyword แล้วกด enter ค่ะ ให้มันขึ้นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีแดงแบบนี้นะคะ แต่ว่าหนูนะคะก็จะ set keyword เพิ่มไปนะคะ ในกรณีที่ลูกค้านะคะเขาไม่กดปุ่ม card message ของเรา แต่ว่าเขาพิมพ์มานะคะ ตรงนี้เราก็จะดักตัว keyword เพิ่มไปนะคะ อาจจะเป็นรับโปรเซต1นะคะ แบบไม่มีเว้นวรรคนะคะ แบบนี้นะคะ หรือว่าเราอาจจะเซตคำว่าเซต1เอาไว้แบบนี้นะคะ พี่ๆสามารถเซตได้หมดเลยนะคะ ในกรณีที่เราคิดว่าลูกค้าเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่กดปุ่ม card message ของเรามาแล้วเขาพิมพ์กลับมา เขาจะพิมพ์ว่าอะไรได้บ้างนะคะ สามารถดักเอาไว้ได้หมดเลยค่ะ พอเราได้ keyword ตามที่ต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเรามาเพิ่มกล่องข้อความตอบกลับเวลาที่ลูกค้าเนี่ยเขาคลิกปุ่มใน card message ของเราเข้ามาดีกว่าค่ะ เวลาที่ลูกค้านะคะเขาคลิกปุ่มรับโปรเข้ามานะคะ หรือว่าปุ่มใน card message ที่เราตั้งเอาไว้เข้ามา เราต้องการจะตอบกลับอะไรไปให้กับลูกค้านะคะ พี่ๆสามารถเพิ่มกล่องข้อความได้นะคะ โดยคลิกซ้ายค้างนะคะ ในช่องกลมๆตรงนี้นะคะ จากนั้นลากเมาส์ออกมาค่ะ ให้มันเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปล่อยเมาส์ค่ะ มันจะเป็นการเพิ่มกล่องข้อความขึ้นมานะคะ หรือพี่ๆสามารถที่จะเพิ่มกล่องโดยการคลิกที่ปุ่มข้างขวาตรงนี้ก็ได้นะคะ จะมีฟังก์ชันข้อความอยู่นะคะ พอเราคลิกซ้ายมันก็จะเป็นการเพิ่มกล่องข้อความมาเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยค่ะ พอเราสร้างกล่องข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือการสร้างข้อความตอบกลับสำหรับกล่องนี้นั่นเอง หรือว่าสำหรับ keyword นี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานของเรานะคะ ก็จะมีให้เลือกทั้งข้อความรูปภาพแล้วก็ card message เลยนะคะ ตรงนี้นะคะพี่ๆสามารถเลือกสร้างข้อความตอบกลับตามที่พี่ๆสะดวกได้เลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ หนูจะเลือกสร้างเป็นการส่งสรุปยอดไปให้กับลูกค้าค่ะ เพื่อที่เวลาเรา broadcast ไปให้เขานะคะ แล้วลูกค้าเนี่ยเขา สนใจที่จะเอาเซตนี้นะคะ เราก็ส่งรายละเอียดตัวเซตนะคะ แล้วก็สรุปยอดไปให้กับลูกค้าได้เลย ตรงนี้มันก็จะทำให้เขาเนี่ยโอนได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องมานั่งรอแอดมินตอบด้วยนะคะ ก็จะรวดเร็วเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกล่องตอบกลับของการรับโปรเซต1ของหนูนะคะ หนูก็จะมีการใส่ bubble รูปภาพนะคะ ใน bubble แรกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่เป็น bubble ข้อความนะคะ เป็นการใส่รายละเอียดตัวชุดเซตนี้นะคะ ว่ามีรายละเอียดอะไรอย่างไรบ้างนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็น bubble รูปภาพอีก bubble นึงนะคะ เป็นช่องทางการโอนชำระเงินค่ะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ อยากจะใส่รูปภาพเป็น QR code ก็สามารถนำ QR code เราเนี่ยมาใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็ bubble สุดท้ายนะคะ หนูจะใช้เป็น bubble ข้อความค่ะ เป็นการสรุปยอดให้ลูกค้าพร้อมกับแนบเลขบัญชีให้ลูกค้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ใน bubble ข้อความ เผื่อในกรณีที่คนไหนนะคะ ไม่สะดวกที่จะเซฟรูปภาพไปสแกนชำระเงินนะคะ ตรงนี้เขาก็จะได้ก๊อปเลขบัญชีจากตัว bubble ข้อความเราไปชำระเงินได้ง่ายๆเลยนะคะ และ bubble สุดท้ายนะคะ bubble ข้อความหนูจะมีการเพิ่มปุ่มแจ้งโอนขึ้นมา1ปุ่มแบบนี้ค่ะ ในกรณีที่ลูกค้านะคะเขาโอนชำระเรียบร้อยแล้ว มีการส่งสลิปเรียบร้อยนะคะ หนูจะเพิ่มปุ่มตรงนี้เอาไว้นะคะ เพื่อที่ให้ลูกค้ากดแจ้งโอนกับทางเราค่ะพอลูกค้านะคะ กดแจ้งโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้พี่ๆสามารถสร้างข้อความตอบกลับเวลาที่ลูกค้าเนี่ยเขากดแจ้งโอนมาแล้ว พี่ๆจะตอบกลับลูกค้าไปว่าอะไรได้นะคะ โดยการเพิ่มกล่องข้อความขึ้นมาเหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกซ้ายค้างนะคะ ลากออกมาแล้วก็ปล่อยเมาส์แบบนี้ค่ะ เป็นการเพิ่มกล่องนะคะตัวกล่องนี้นะคะ หนูก็จะใส่เป็นข้อความไปให้กับลูกค้านะคะ ส่งข้อความให้ลูกค้าเนี่ยแจ้งที่อยู่กับทางเรานะคะ แล้วก็กรุณารอแอดมินตอบสักครู่หนึ่งใน bubble ปิดท้ายนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นข้อความที่หนูเซตเอาไว้นะคะ เมื่อลูกค้าเนี่ยเขาทำการโอนชำระเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งสลิปมาให้เราแล้ว และกดที่ปุ่มแจ้งโอนนะคะ ก็จะเป็นการตอบกลับข้อความไปหาลูกค้าแบบนี้นะคะ จะเป็นการที่ให้ลูกค้าเนี่ยแจ้งที่อยู่เบอร์โทรสำหรับการจัดส่งนะคะ แล้วก็มี bubble ปิดท้ายอีกหนึ่ง bubble ก็คือกรุณารอแอดมินตรวจสอบสักครู่ค่ะอย่างที่หนูยกตัวอย่างไปต้นคลิปนะคะ ในตัวระบบ Broadcast เนี่ย เรามีชุดเซตทั้งหมด 3 ชุดเซตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะพี่ๆเพิ่มเซต1เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพิ่มของปุ่มแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเพิ่มปุ่มที่2 ปุ่มที่ 3 กันต่อนะคะ ในการเพิ่มปุ่มนะคะ เดี๋ยวหนูจะตัดคลิปวิดีโอมาตอนที่เราเนี่ยเซต keyword เสร็จเรียบร้อยทั้ง 3 ปุ่มเลยนะคะ นี่นะคะหนูก็ได้ไปสร้าง keyword นะคะสำหรับตอบกลับทั้งหมด 3 ปุ่มของหนูเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีเป็นเซต1เซต2แล้วก็เซต3นะคะ แล้วก็ตัวปุ่มแจ้งโอนนะคะ มันจะเป็นการตอบกลับข้อความเดียวกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหนูก็ จะลากทั้ง 3 ปุ่มนี้นะคะ มารวมกันอยู่ในกล่องเดียวแบบนี้ค่ะ พอเราเซต chatbot เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้พี่ๆนะคะ กดที่ปุ่มบันทึกก่อน 1 ครั้งนะคะ เป็นการบันทึก chatbot ค่ะ คลิกซ้าย 1 ครั้งแบบนี้นะคะ เขาจะขึ้นว่าบันทึกสำเร็จด้านขวามือนะคะ จะเป็นการบันทึก chatbot สำเร็จเรียบร้อยค่ะ เราเซตเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราไปเริ่ม broadcast กันค่ะในการเริ่ม broadcast นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อความนะคะ รูปภาพการ message ที่เราได้เซตเอาไว้เรียบร้อยนะคะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะไปตั้ง chatbot นะคะ ก็พอพี่ๆตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วว่าถูกต้องนะคะ ตรงนี้พี่ๆสามารถคลิกที่ปุ่มเริ่ม broadcast ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็คลิกที่เริ่ม broadcast ค่ะพอเรา broadcast เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เมื่อมีลูกค้าเนี่ยกดปุ่มรับโปรเข้ามานะคะ ตัวระบบ chatbot ก็จะทำงานแล้วนะคะ หนูยกตัวอย่างขึ้นให้ดูแบบนี้เลยนะคะ นี่คือข้อความที่เราได้ broadcast ออกไปนะคะ เมื่อลูกค้านะคะเขาสนใจนะคะแล้วก็ต้องการที่จะสั่งซื้อสินค้ากับเรานะคะ เขาก็จะกดปุ่มรับโปรนะคะของแต่ละสินค้าต่างๆของเราเข้ามา อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ลูกค้าเขากดรับโปรเซต1เข้ามานะคะ ระบบ chatbot นะคะเขาก็จะตอบกลับตาม keyword เลยนะคะ keyword ที่เราดักเอาไว้ก็คือรับโปรเซต1เมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็นการสรุปยอดนะคะ พร้อมรายละเอียดสินค้าต่างๆ แบบนี้นะคะ ตามที่เราเซตเอาไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อลูกค้านะคะเขาโอนชำระเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีการส่งสลิปให้กับเราแล้วแบบนี้นะคะ ลูกค้านะคะจะคลิกที่ปุ่มแจ้งโอนแบบนี้ค่ะเพื่อเป็นการส่งคำว่าแจ้งโอนไปหาแอดมินนะคะ หรือว่าหาเพจเรานั่นเอง พอลูกค้านะคะ คลิกที่ปุ่มแจ้งโอนนะคะ ก็จะมีข้อความนี้ส่งมาหาลูกค้านะคะ ตามที่เราเซตเอาไว้ก็คือแจ้งที่อยู่เบอร์โทรนะคะ และกรุณารอแอดมินตรวจสอบสักครู่นะคะ ข้อความในส่วนนี้นะคะ พี่ๆสามารถปรับเปลี่ยนตามสะดวกได้เลยนะคะ หรือถ้าในกรณีนะคะที่พี่ๆเนี่ยมีสินค้าหลายตัวเลือกมากๆนะคะ แล้วเราเนี่ยอยากจะปรับเปลี่ยน pattern ในการส่ง chatbot นะคะ พี่ๆก็อาจจะนำตัว keyword ตรงนี้นะคะ มาส่งเป็นรายละเอียดสินค้าให้ลูกค้าก่อนก็ได้นะคะ อาจจะสร้าง card message เพิ่มเติม แล้วก็แยกสินค้าของแต่ละประเภทของพี่ๆนะคะ ให้ลูกค้าเลือกเพิ่มเติม จากนั้นนะคะ พอลูกค้าเนี่ยเขาดูรายละเอียดแล้ว และสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ เขาก็จะคลิกเป็นปุ่มของสินค้าตัวนั้นเข้ามา จากนั้นเราค่อยสร้างกล่องข้อความตอบกลับเพื่อสรุปยอดให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ มีไอเดียใหม่ๆนะคะ หรือว่าไอเดียดีๆเนี่ยก็สามารถนำมาสร้าง chatbot กันได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดพี่ๆคนไหนอยากจะให้แอดมินแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางแอดมิน support ของ chatbot ปังได้นะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆได้ยอดขายปังๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ